นี้คือศาสนาที่มนุษย์นั้น เป็นผู้ที่ค้นหาเป็นคนที่ ค้นพบ ไม่ใช่มาจากพระผู้เป็นเจ้า ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อคลุมเครือต่างๆถ้าหากว่าเราไม่ได้ปูพื้นฐานอย่างลึกซึ้งเราอาจจะคิดว่าศาสนาอิสลามคือศาสนาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ริเริ่มเป็นผู้ที่คิดขึ้นมาเอง หรือไม่ก็ศาสนาอิสลามหยุดอยู่ที่ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นไม่ไปต่อ หรือมองว่าการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือเป็นการริเริ่ม บนหน้าประวัติศาสตร์หมายถึงว่ามนุษย์เนี่ย ไม่เคยรู้จักการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่เพียงเคารพต่อสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นจนกระทั่งตกผลึกว่ามนุษย์จะต้องเคารพต่อ ผู้ทรงสร้างองค์เดียวด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือข้อคลุมเครือหนึ่งที่เรานั้นได้นำเสนอในคราวก่อนก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึงการแบ่งเตาฮีดหรือการแบ่งกันให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสามชนิดด้วยกันอยากที่จะ เกริ่นในเรื่องของ หลักเตาฮีดหรือการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านเชคได้กล่าวว่าอิอลัมอันนัตเตาฮีดะยังกอซิมุอิลาซะลาซะติอันวะ จงทราบไว้เถิดว่าการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกัน อยู่ในหนังสืออัดดีนุลคอลิสลิสซอดีกอันฮัสซันคอนเล่มที่หนึ่งหน้าที่ห้าสิบหกท่านได้กล่าวว่า วะฮาซิฮิ อัลกัสมะ อิสติกรออียะกอดดัลลัตอะลัยฮันนุซูซุ บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีมาหลายต่อหลายท่านไม่ว่าจะเป็น <coughs> บรรดานักวิชาการซาลัฟในอดีตหลายต่อหลายคนได้มองว่าการแบ่งในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นการแบ่งที่ใช้ศาสตร์ความรู้นั่นก็คืออิสติกรออียะห์คำว่าอิสติกรออียะห์หมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงว่า นักวิชาการ ได้อ่านจนกระทั่งตกผลึกว่าการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยู่ในหลักการศาสนา มีอยู่สามชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านซูเราะตุลฟาติฮะห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์หมายถึงการให้เอกภาพในด้านการอะไรอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการสรรเสริญการขอบคุณล้วนแล้วเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์นี่คือเตาฮีดุลอูลูฮียะห์ ส่วนคำว่าอัลลอฮ์เป็นพระนามชื่อของอัลลอฮ์คำว่าร็อบถือว่าเป็นพระนามชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบินอาลามีนแล้วก็ถือว่าเป็นการยืนยันการให้เอกภาพในด้านการสร้างของอัลลอฮ์พออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบริหารกิจการต่างๆถ้าหากว่าเราจะเจาะลึกจริงๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแค่เพียงซูเราะตุลฟาติฮะห์บ่งบอกถึงการให้เอกภาพทั้งสามชนิดด้วยกัน